เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าโทเค็น LEASH ของ Shiba Inu ได้รับการ Listing บนกระดานเทรด xt.com ทำให้ปริมาณการซื้อขายพุ่งสูงขึ้นถึง 913% LEASH ได้รับการจดทะเบียนภายใต้คู่ซื้อขาย USDT ในขณะที่การฝากและการซื้อขายเปิดใช้งานในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ การถอน LEASH จะเปิดใช้งานในวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 7.00 น UTC xt.com ซึ่งเรียกตัวเองว่าบริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลแรกของโลกที่จัดการกับสกุลเงินดิจิตอลมากกว่า 500 รายการและคู่เทรดซื้อขายกว่า 800 คู่ ได้ประกาศรายชื่อ Bunny Swap ของ shiba เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาของ LEASH พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ โดยเพิ่มขึ้นเกือบ 79%จากระดับต่ำสุดที่ 425 US ดอลลาร์ไปสู่ระดับ 760 US ดอลลาร์แม้ว่าจะยังไม่ทราบสาเหตุของการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่การตรวจสอบแผนภูมิรายชั่วโมง อย่างใกล้ชิดอาจบ่งชี้คำสั่งซื้อจำนวนมากอาจเป็นสาเหตุของการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าปริมาณการซื้อขายในช่วง 24 ชั่วโมง ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 913%ของสินทรัพย์คริปโตส่วนใหญ่ มีปริมาณการซื้อที่พุ่งสูงขึ้นเนื่องจากความผันผวนที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากผู้ค้ามีแนวโน้มที่จะซื้อหรือขายจำนวนมากเพื่อทำกำไรมหาศาล นับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์หลังจากที่ซาโตชิคุซามะหัวหน้าผู้พัฒนา shiba ประกาศว่าเขาจะโพสต์สื่อกลางเพื่อแนะนำ Shibarium ให้กับโลกรู้จักเมื่อการเปิดตัว beta พร้อม Dog Killer LEASH ก็เริ่มสูงขึ้น โดยไต่จากระดับต่ำสุดที่ 360 ดอลลาร์ Shibarium บล็อกเชน layer 2 ทำงานบน Ethereum บล็อกเชนซึ่งระบบนิเวศของ Shiba Inu นั้นรวมถึง LEASH และ Bunny ด้วย และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น LEASH นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 570 USDC ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคของ LEASH นั้นมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรง เรายังคงมองว่าแนวต้านที่สำคัญของ LEASH นั้นเป็น 900 และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจการลงทุนในโลก cryptocurrency แต่ไม่มีความรู้เพียงพอหรือเทรดไม่เป็น ไม่มีเทคนิคในการเทรดวันนี้สปอนเซอร์หลักของเราอย่าง Pionex ให้เพื่อนๆ ได้เลือกใช้หุ่นยนต์ในการเทรดหรือ AI ในการเทรดถึง 16 ตัวแบบฟรีๆกันเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้ว Pionex ยังมีสินทรัพย์ดิจิตอลให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดอีกถึง 379 สินทรัพย์ โดยมีค่าธรรมเนียมการซื้อขายแค่เพียง 0.05%เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจการลงทุนใน robot ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอไม่ต้องเทรดเอง ใช้หุ่นยนต์เทรด 100%สนใจสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้โดย Pionex